โอเคสวัสดีครับนะครับ <coughs> โอเค นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมานะครับพอดีสะสมนะครับได้พระชัยอยุธยามานะครับศิลปะอยุธยามานะครับ ทั้งหมดนะครับวันนี้นะครับ ผมได้มานะครับทั้งหมด4ตน นะครับ4องค์นะครับศิลปะพระชัยนะครับหรือว่า บางคนอาจจะเรียกว่าพระงั่งก็ได้นะครับ โอเคนะครับได้มานะครับอันนี้ก็จะมานะครับ มาสอนชม นะครับสวยๆเลยนะฮะวิธีการดูนะ ก็ได้มาราคาไม่แรงมากนะครับ องค์นี้ราคาไม่แรงมากดูความเก่า นะครับ ดูความเก่า ผมได้ มาในราคาที่แบบไม่แพงมากนะครับก็ ตอนแรกก็คิดว่าน่าจะเก๊เปล่านะแต่ว่าพอศึกษาพอดูดีๆแล้วมัน สวยมากครับสวยมากนะครับเห็นไหมขออนุญาต ส่องให้ชม เห็นไหมฮะ นะครับเห็นไหมเห็นไหม โอเคโอ้ดูนะครับอันนี้นะ ดูตรงนี้นะฮะ เห็นไหมครับเห็นไหมครับโอ้โหเดี๋ยวนะ โอเคนะครับดู เห็นไหมเห็นไหมนี่ เห็นไหมครับ แล้วก็ไฟไม่ค่อยสว่างนะเดี๋ยว เห็นไหมฮะเห็นไหม โอเคประมาณนี้นะครับดู ความเก่าโอ้สว่างจังเลยเดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวแป๊บ ปิดไฟด้วยปิดไฟตรงนี้โอเคโอเคปิดไฟตรงนี้ได้นะ โอเคนะครับเดี๋ยวเห็นไหม ก็ไม่เห็นนะเนาะเดี๋ยว โอเค นะครับดูความเก่า ดูความเก่า สวยมากครับสวยมาก นะครับเดี๋ยวผมจะพยายามส่องให้ดูนะอยากให้ทุกคนได้เห็นกันนะฮะโอ้สวยสวย นะครับ ประมาณนี้ ดูแบบ เนื้อหาแบบเก่ามากไม่ต้องส่องก็ ดูนะครับอันนี้เป็นพระชัยนะครับศิลปะอยุธยานะครับ ดูเนื้อหานะครับ ค่อนข้างเก่า นะครับแล้วก็เหลืองสีทองเหลืองเนี่ยนะครับทองเหลืองเก่ากับทองเหลืองปัจจุบันเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับ ดูวิธีการพิจารณานะครับเราต้องดูที่รายละเอียดคมชัด นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเขาจะทำเก๊เนี่ยเขาจะ คือมันก็ต้องทำการถอดพิมพ์นะครับ ความคมชัดจะหายไป นะครับดูแววตาดู ผม อยากส่องให้ดูเลยเดี๋ยว ดูนะครับ โอเคประมาณนี้เห็นไหม นะครับความคมชัด นะครับความคมชัด เก๊จะทำไม่ค่อยได้ไม่ได้นะครับ ถ้าเป็นพระเหรียญเดี๋ยวนี้ทำได้แล้ว นะครับแต่ว่ากับพระชัยพระหล่ออะไรก็ยังยากอยู่นะครับดูความเก่าความคมชัด นะครับขององค์พระคือสวยมาก นะครับคือสวยมากๆดูหน้าท่าน ศิลปะอยุธยานะครับ ดูง่ายๆเลยนะศิลปะอยุธยานะครับโอ้ คือเก่ามากคือดูผิวพรรณของท่านนะ องค์นี้จะสวยมาก ดูด้านล่างด้านล่างนี่ผมไม่แน่ใจว่าเจ้าของเดิมเขา ทาอะไรไว้นะมันแต่ว่ามันน่าจะแต่ผมก็แกะอยู่แล้วโอเคสองดูดินโอเค นะครับดูสวยมากดูมีรอยซ่อมเก่านะครับถ้ามีรอยซ่อมเก่านี้ถ้าจะเรียกได้ว่าโอ้แท้แน่นอนเลยนะครับดู สวยมากครับองค์นี้สวยมากๆโอเค เดี๋ยววางไว้ก่อน นะครับต่อไปก็จะเป็นองค์นี้ นะครับองค์นี้นะ โอ้องค์นี้ก็สวยครับ ดูความคมนะอันที่จริงเขามีความคมนะครับความคมนะผมจะ พยายามส่องให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ ดูนะครับดูความเก่าของเขา ดูความคมนะฮะของเนี่ย ความคมของตาของจมูกนะครับ แล้วดูซอก เนี่ย เดี๋ยวนะ กล้องมันเปิดไฟได้เดี๋ยวโอเคโอเค เห็นไหมครับ โอ้เปิดไฟก็ยิ่งไม่เห็นอีกเอาเดี๋ยวปิดไฟก่อน โอเคนะดูความเก่านี่ นะครับ โอ้ผมก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่โอเคเห็นไหม ดูความเก่าดู โอ้ย คือ ผมไม่โอเค นะครับดูนี้สวยมากครับองค์นี้ก็สวยมากดูเนื้อ อันนี้เป็นเกตตัดนะครับเป็นพระชัยเกตตัด นะครับศิลปะอยุธยาชัดเจนครับตรงนี้ดูเนื้อหา สวยมากนะครับดูด้านล่าง ขอบด้านล่างนะครับขอบด้านล่างเนี่ยนะ ตรงนี้จะขึ้นสนิมแดงหมดนะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเห็นหมดนะครับขึ้นสนิมแดงแล้วก็ดินนี่แข็งมากแข็งแกะไม่ออก เนี่ยดู นะครับพิมพ์นี้ได้มา2องค์นะครับดูเนื้อแบบโอ้เหลืองอลามสวยสวยมากครับสวยมากองค์เนี้ย อันนี้โอเค ขออนุญาตวางไว้ก่อนนะครับ องค์นี้ก็โอเคองค์นี้ก็ได้มา พระงั่งเกตตัด พระชัยเนี่ย อันนี้กับองค์นี้ สีเนี่ย จะไม่เหมือนกันนะครับอันนี้จะเป็นสีทองแบบทอง คล้ายๆออกทองนาค อันนี้คล้ายๆออกทองคำอะนะฮะดูผิวพรรณ จะแตกต่างกันนะครับจะไม่เหมือนกัน 100% แต่เขาก็พิมพ์เดียวกันนั่นแหละ นะครับดู องค์นี้แบบโอ้องค์นี้แบบ คือแบบไม่รู้เห็นเปล่านะฮะ โอ้สันตัด นะครับองค์นี้คือแบบว่าดูนะฮะ โอ้โห เอาตรงนี้กันโอเค องค์นี้เนี่ย คือ เนื้อตรงเนี้ยมันจะ โอ้โหลอง โหถ้าส่องได้ ถ้าไม่ได้ผ่านกล้องนี้ยิ่งสวยนะ สวยนะครับสวยสวยดูดิดูเนื้อ ดูแบบโอ้ดูแบบละมุนมากอะดูดิ ดูหน้าตาดูความคมของ ความคมนะฮะความคม โอ้ผมก็ไม่ค่อยถนัดโอเคเดี๋ยว นะ องค์นี้จะตีออกทองคำ นะครับ คืออันนี้จริงพระเนี่ยเก่านะแต่ผมไม่แน่ใจว่าเจ้าของเดิมเขาล้างมาเปล่านะเห็นไหมอันนี้จะเป็นสนิมแดงนะครับ อันนี้จะเป็นสนิมแดงขึ้นสนิมหมดเลยแล้วคุณต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะครับว่าทองเหลืองเนี่ยหรือว่าทองคำถ้าเกิดเขาผสมทองคำด้วยนะ ถ้าเกิดมันแก่ทองคำอะไรเงี้ยมันจะไม่ค่อยขึ้นสนิมนะครับไม่ใช่ว่าไม่เก่านะคือเก่านะฮะเก่า มีอายุนะครับ แต่สนิมไม่ค่อยขึ้นเพราะว่า ทองเหลืองทองคำอะไรเงี้ยมันจะขึ้นยาก สนิมจะขึ้นยากจะไม่ขึ้นเลยแหละ ถ้าไม่อะไรจริงๆอะนะครับด้านล่างฐานนะครับคล้ายๆกันนะครับสนิมขึ้นหมดเลย โอ้เนื้อสวยมากครับองค์นี้ก็สวยมาก นะครับองค์นี้ก็สวยมากเป็นพระชัยนะฮะ เกตตัด สนใจก็สอบถามได้นะครับ <coughs> นะผมก็ชอบสะสมเป็นพิเศษนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจก็ ถามได้องค์นี้เป็นเศียรโล้น เศียรโล้น นะครับโอเคขออนุญาตส่องนะครับ ปั๊บ อันนี้ก็จะโหดูดิ เห็นไหม เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ โอ้โหดู โอ้โห สวยมากครับ อือหือ ดู โหเป็นศิลปะอันนี้ก็ ดูด้านหลังดูด้านหลัง ดู สีแบบ สีทองสุกอะ สีแบบเขาเรียกสีอะไรวะ คือแบบสีแบบเหลืองมาก นะครับเหลืองมาก ตรงนี้ที่จะสีแบบในนี้มันไม่ค่อยนั้นเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเกิดเห็นจริงๆเนี่ยมันจะสีแบบ สุกมากเหมือนทองคำเลยนะ ครับทั้งหมด นะครับมาเปรียบเทียบความสวย นะครับ นะ นี่ นะครับโอ้โห ส่วนองค์เนี้ยนะครับน่าจะมีอายุมาก มากที่สุดเพราะว่า ดูจาก เนี่ย อันนี้ก็เห็นไหมทองโบราณเนี่ยมันจะขึ้นอย่างเงี้ยเหมือนกับเศียรขององค์นี้นะครับจะเป็นสีแบบอย่างนี้เลยนะครับสีแบบเงี้ยเห็นไหม ดูนะครับโอ้โห นะครับถ้าเกิดชอบองค์ไหนก็ ลองทักสอบถามได้นะครับ ส่วนตัวผมเองก็ชอบสะสมเป็นพิเศษอยู่แล้วหรือว่าใคร นะครับมีแล้วก็สนใจที่จะ ให้ผมเช่าเนี่ย ก็ ส่งรูปมาใน LINE ก็ได้นะครับ ID Line นะครับเดี๋ยว ID Line ตัวไหน ID Line นะฮะเบอร์นี้เลยนะครับเบอร์นี้เลยนะครับ เบอร์นี้เลยนะครับ084นะครับ9830041นะครับก็ แอดมาก็ได้นะฮะ ก็ส่ง รูปมานะครับเดี๋ยว ถ้าผมถูกใจเดี๋ยวผมติดต่อกลับไปนะครับผมรับเช่านะ ดูนะครับโหสวยมากอันนี้คล้ายๆแบบสีทองคำ อันนี้จะเป็นทองนาค ทองนาคอันนี้แบบสีแบบละมุนเหมือนทองคำเลย สวยมากครับโอเคขอบคุณมากครับ